ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัท Search Entertainment จำกัด และโอโซนฟิล์ม โออิชิกรีนที เสนอ Hot Shot
สวัสดีค่ะ มาพบกับโบวี่กันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Hot Shot ช็อตเด็ดคนดังนะคะ ที่จะมาอัปเดตข่าวฮอตฮอตแซ่บๆในวงการบันเทิงค่ะ และประเด็นข่าวร้อนในวันนี้นะคะ รับรองว่าแซ่บอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมตัวอย่างกันก่อนเลย
บุกวังจุฑาเทพร่วมปาร์ตี้กับคุณชาย พิงกี้ประกาศชัดคนนี้ชัวร์ อัปเดตกับตีซุปตาอาเล็กธีรเดช ถึงข่าวฮอตไม้วลิต ปีเตอร์คอปยิ้มกว้างเหตุเพราะงานต่อเนื่อง กระทบไหล่หนุ่มๆเดอะไวท์ คิดถึงคิดถึงโอภักจิลา ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ เพียวริคุเฮอร์เบิลทีชาขาวผสมสมุนไพร พิเศษสุดๆสำหรับแฟนรายการ Hot Shot เชิญชวนร่วมสนุกตอบคำถาม ตอบถูกตอบไวรับไปเลย gift set เสื้อยืดสุด exclusive จากซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพคำถามมีอยู่ว่า คุณชายจุฑาเทพทั้ง 5 ชื่ออะไรทำอาชีพอะไรและมีคู่ครองชื่ออะไรกันบ้าง กดไลค์และเข้ามาตอบกันได้เลยที่ facebook.com/hotshot ช็อตเด็ดคนดัง ใครที่แอบกรี๊ดคุณชายทั้ง 5 อยู่ก็รีบแสดงตัวด่วนช้าหมดอดรางวัลนะจ๊ะ มาถึงข่าวที่ฮอตสุดๆกับสาวในตาคมที่ไม่ว่าจะขยับไปทางไหนก็เป็นข่าวไปซะหมดกับสาวพิงกี้สาวิกาที่เราก็จิบข่าวเมาส์กันสนั่นว่าควงคู่หวานใจสุดหล่อมาเปิดตัวเล่นเอาบรรดาสาวๆทั้งหลายอิจฉาตาร้อนเป็นแถวว่าแล้วไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยครับ
คือเราก็รู้จักกัน3 ปีแล้วเนาะ Yeah.
Yeah.
Yeah, how long?
3 years.
ก็คุยกันมาตลอด แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบ เปิดใจอะไรสักเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเออพอเราเปิดใจแล้วเขาก็ยังรออยู่ <laughs> ยังไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แสดงว่าเหมือนแบบ เป็นเขาเรียกว่าเป็นการยืนยันว่าแบบเขาก็ยังมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้กี้ก็ยังไม่ได้รีบร้อนกี้ก็คือเราเป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะเขาไม่ค่อยแบบอะไรกับเราอะค่ะหมายถึงว่าเขา ก็ทักทายเราเหมือนกับว่าเขาก็อยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาให้กำลังใจเราคุณแม่เจอแล้วค่ะ
คุณแม่มีคอมเมนต์อะไรถึง
คุณแม่ก็บอกว่า <laughs> คุณแม่ก็แบบไม่กล้ามองหน้าอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ชอบทำตาเศร้าใส่เลยค่ะ
แม่แล้วฝ่ายชายว่ายังไงล่ะครับ
Pinky is my girlfriend.
Are you sure?
100%.
พิงกี้ล่ะเขาขนาดนี้แล้วเราว่าไงครับ
ว่า หนูไม่อยากพูดเยอะเขินเลย ก็เป็นเนี่ยแหละค่ะอย่างที่เขาบอกนั่นแหละค่ะ
ช่วงแรกวันนี้นะคะโบวี่ขอเอาใจสาวๆที่แอบหลงรักผู้ชายคนนี้อยู่ค่ะโด่งดังมาจากการเป็นพระเอกหนังคุณนายโฮนะคะอาเล็กธีรเดชที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารักน่าหยิกอยู่ตลอดเลยค่ะ แถมตอนนี้นะคะหนุ่มอาเล็กเนี่ยยังได้ชิมงานละครแล้วด้วยค่ะจะเป็นยังไงบ้างนั้นเราไปถามเจ้าตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีแฟนๆ แล้วก็ผู้ชมรายการ Hot Shot นะครับ ผมอเล็กธีรเดชครับ
ได้เปลี่ยนจากเล่นภาพยนตร์มาเล่นละครเพียบเลย มีเรื่องอะไรกันบ้างล่ะครับ บอกแฟนคลับสาวๆกันหน่อย
กำลังถ่ายทำนางร้ายซัมเมอร์กับสายสีเพลิงครับ
ละครเรื่องนางร้ายซัมเมอร์เนี่ยบทบาทเป็นยังไงบ้างครับ บอกหน่อยได้ไหม
นางร้ายซัมเมอร์จะเป็นลูกคุณหนูครับ เป็นลูก คนรวยเลย แล้วก็เป็นคนที่ยอมแม่ เป็นคนรักแม่อะไรเงี้ย รักแฟนรักแม่อะไรเงี้ยครับ
ขอวกกลับมาเมาส์มอยบรรยากาศในกองถ่ายละครเรื่องแผนร้ายพ่ายรักกันหน่อยครับ เห็นว่าเฮฮาสนุกสนานไม่เบาเลย
เฮฮาครับเพราะทุกคนค่อนข้างมีความเกรียนอยู่ในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพี่ฟิล์มแมท เอสเธอร์พี่ก๊อตผม ค่อนข้างจะมีความเกรียนอยู่ในตัวเองที่ทำให้บรรยากาศกองนี่เฮฮาแล้วก็สนุกสนาน ส่วนใหญ่แมทจะโดนแกล้งครับ ส่วนใหญ่แมทกับพี่ฟิล์มจะชอบแกล้งกัน และพี่ฟิล์มก็จะมาวางแผนกับผมกับพี่ก๊อตว่าจะแกล้งแมทยังไงดี
มาที่คำถามที่สาวๆทั้งประเทศอยากรู้ เรื่องหัวใจและสเปคสาวๆล่ะครับ
ยังไม่มีแฟนยังโสดผมชอบผู้หญิงขี้อ้อนเอาใจเก่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สวยขี้อ้อนเอาใจเก่งนะคะ สาวคนไหนมีคุณสมบัติตามนี้ต่อคิวเข้ามาเลยค่ะ
ฮอตอัปเดตวันนี้ผมจะพาไปอัปเดตกับคุณแม่ยังสาวและยังสวยไม่เปลี่ยนนาเดียนิมิตวานิชที่มาเจอกับเธอในงานเปิดตัวครีมอาบน้ำแคร์ก็ตั้งแต่มีน้องนบมงคลสาวนาเดียก็ดู happy มีความสุขแถมยังสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวี่ทุกวันงานนี้ยังมีสาวผิวใสโดดเด้งมาร่วมแอบเก็บเคล็ดลับของคุณแม่นาเดียคือสาวแอนอลิชาเจ้าสาวหมาดๆวันนี้มาดูลาดลาววางแผนจะมีเจ้าตัวน้อยหรือเปล่าครับ
เตรียมไว้บ้างแล้วก็ที่คิดก็คงจะเป็นปลายปีนะคะก็ plan ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมีตัวเล็กๆกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาคนเดียวก่อนละกันเนาะ <laughs> คือเราเป็นคนที่ผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราเจอผลิตภัณฑ์ที่แบบอ่อนโยนต่อผิวเราแล้วก็รับประกันแล้วว่าไม่แพ้ไม่ทำให้ระคายเคืองก็จะแบบมั่นใจใช้อันนั้นนะคะ
งานนี้คุณแม่มือใหม่และภรรยามือใหม่ก็ได้แบ่งปันหลากหลายเคล็ดลับ โดยเฉพาะเคล็ดลับการทำความสะอาดผิวให้ลูกน้อยสบายตัวร่าเริงและมีความสุข เคล็ดลับนี้นำไปใช้กันได้กับทุกครอบครัวนะครับ ถ้าคุณลูกไม่ร้องโยเยรับรองคุณพ่อและคุณแม่ก็ happy ทั้งวันละครับ
มาที่อีกหนึ่งหนุ่มพระเอกหน้าใหม่ของช่อง 3 นะคะ เจ้าของตำแหน่ง M Thailand หนุ่มไม้วริศค่ะ
สวัสดีครับไม้วลิตครับผมจากละครเรื่องแม่ปีดื้อครับ
พระเอกหน้าใหม่แห่งช่อง 3 ที่โด่งดังมาจากการประกวด M Thailand และได้เล่นละครเรื่องแรกคือแม่เปียดื้อได้ข่าวว่าตอนแรกไม่ได้คิดจะเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงแต่จับพลัดจับผลูอะไรทำไมมาเริ่มที่เวที M Thailand ล่ะครับหนุ่มไม้
ก็มีแบบว่า แมวมองมีอะไรมาติดต่ออย่างเงี้ยแล้วเรื่อยๆก็คือก่อนหน้านั้นมันก็มีมาเยอะแล้วผมก็ ไม่กล้าลองเพราะคิดว่าแบบวงการบันเทิงมันไม่ใช่ทางของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบพอมันมีเยอะมากๆเราก็อ่ะลองดูสักครั้งดีกว่าแล้วก็เลยได้ตำแหน่ง
และได้ข่าวมาว่าหนุ่มไม้เนี่ยไม่ใช่แค่หล่อและแสดงละครเก่งอย่างเดียวนะครับยังมีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือชอบร้องเพลงใช่ไหม
ก็ชอบครับเป็นงานอดิเรกร้องสนุกสนุกครับเป็นคนชอบฟังเพลง
งั้นผมขอสักท่อนได้ไหมครับ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
โอ้โหร้องเพลงก็เพราะแถมส่งตาหวานผ่านกล้องทะลุจอสักขนาดนี้สาวๆที่ไหนเห็นก็เป็นต้องละลายไปตามๆกันแหละครับหนุ่มไม้
แหมร้องเพลงเมื่อกี้นี้ทำเอาสาวๆแทบละลายเลยนะ ช่วงหน้านะคะโบวี่จะพาไปตามรอยละครฟอร์มยักษ์สุภาพบุรุษจุฑาเทพกันค่ะ